มา วันนี้เผาถ่านอีกแล้วนะครับ นี่ฮะ คือ จากคลิปที่แล้วนะฮะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนแรกที่เริ่มเผานะฮะ เพราะว่าก็ เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ให้ดูขั้นตอน ตรงที่ไม้ในถังเนี่ยมันคายแก๊สหลายคนสงสัยมันคายแก๊สยังไงนะฮะ นี่ฮะ สังเกตนะครับไฟลุก เยอะมากนะฮะ แต่ว่าในเตาเนี่ยไม่มีฟืนเลย นะฮะ
ในเตามีฟืนนิดเดียว
อ๋อมีนิดเดียวนะมีอันนึงผมหย่อนลงไปตรงท่อนะฮะ อันเดียวแต่ว่าไฟเนี่ยเยอะมาก ไฟที่เห็นเนี่ยก็คือไม้ที่อยู่ในถังเนี่ยมันคายแก๊สออกมา แล้วระบบหมุนเวียนเนี่ยทำท่อที่ว่าบังคับให้แก๊สลง ที่ใต้เตาเนี่ย มันหมุนลงมาที่ใต้เตาก็ลุกเป็นไฟ บนกลับไปเผาไหม้ ไม้ตัวมันเองอีกทีนะฮะ นี่ฮะอันนี้คือคายแก๊สแบบสมบูรณ์มากนะฮะ โชติช่วงเลยนะฮะ เช่นเคยฮะ ไฟที่ปล่องถ้าเป็นกลางคืนก็ชัดแจ๋วอันนี้มันกลางวันนะ โอเคปัญหาเดิมมาอีกแล้วฝนช่วงนี้หน้าฝนครับ คือผมหยุดเผาไป2 วันนะเพราะว่าฝนมันตก วันนี้เห็นอากาศดูแล้วโอเคก็เลยเผา นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นค่ำๆค่ำนี้จะมาเปิดเตาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับคือรอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้ถ่าย ให้ทุกท่านดูเลยว่าไม้เป็นยังไงเนาะ โอเค ใครสนใจนะครับทักมาสอบถามกันได้นะผมเองก็มือใหม่แต่ก็พอรู้บ้างนิดหน่อยนะฮะศึกษาจากพวกพี่ๆในกลุ่มเราเนี่ยละ นะครับยินดีให้คำแนะนำครับไม่ได้ขายถังนะไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้นขายถ่านอย่างเดียวนะ ครับ โอเค
ตายอ่ะ
แล้วเจอกันครับคลิปหน้าเดี๋ยวเปิดถังให้ดูว่าถ่านเป็นไงฮะวันนี้ไม้ท่อนใหญ่ด้วย
แม่ น้อย
โอเคขอบคุณครับ